ชาเขียวครับอีกหนึ่งเครื่องดื่มทางเลือกประโยชน์สูงครับต้องบอกเลยว่าชาเขียวเนี่ยมีประโยชน์สูงมากนะแต่แนะนำนิดนึงก่อนคือไม่เอาชาเขียวที่ใส่น้ำตาลนะก็คืออาจจะเป็นชาเขียวหรือมัทฉะแบบเพียวๆครับอันนี้จะมีประโยชน์สูงมากครับก่อนอื่นจะรู้ว่าชาเขียวมีประโยชน์อะไรบ้างครับเราต้องทราบก่อนว่าชาเขียวมีสารสำคัญอะไรบ้างครับในชาเขียวมีวิตามินซีวิตามิน บี วิตามิน อี ครับและยังมีสารสำคัญในกลุ่มฟลาโวนอยด์ครับคือตัวโพลีฟีนอลครับและยังมีกลุ่มคาเฟอีนและมีสารคาเทชินครับที่เป็นสารสำคัญในชาเขียวครับและประโยชน์ข้อแรกของชาเขียวครับชาเขียวสามารถกระตุ้นระบบประสาทและสมองได้ครับมีการศึกษาครับจากมหาวิทยาลัยบาเซิลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับพบว่าในชาเขียวที่มีสารสำคัญที่เรียกว่าคาเทชินครับส่งผลต่อสมองในสามส่วนครับหนึ่งสามารถลดความวิตกกังวลได้ครับสองสามารถทำให้สมาธิดีขึ้นความจำดีขึ้นครับและสามสามารถกระตุ้นระบบประสาทและสมองให้ทำงานได้ดีขึ้นครับประโยชน์ข้อที่สองจากชาเขียวครับในชาเขียวครับมีสารสำคัญอีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าโพลีฟีนอลครับในสารโพลีฟีนอลในชาเขียวครับมีการศึกษาพบว่าเขาสามารถเป็นตัวช่วยทำให้หัวใจเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นครับและยังสามารถช่วยป้องกันโรคเบาหวานชนิดที่สองได้ครับและประโยชน์ข้อที่สามจากชาเขียวครับในทางการแพทย์แผนจีนครับพบว่าชาเขียวเนี่ยเป็นกลุ่มยาที่มีฤทธิ์เย็นครับสามารถครับแก้การกระหายน้ำได้ทำให้ชุ่มคอได้ช่วยย่อยได้และยังสามารถแก้แผลร้อนในได้ครับและนี่คือประโยชน์จากชาเขียวครับอีกหนึ่งเครื่องดื่มทางเลือกที่ส่งผลดีต่อสุขภาพครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบข้อมูลดีด้านสุขภาพนะอย่างเงี้ยฝากกดหัวใจกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ